จัดอันดับรถที่เสียงเท่ที่สุดนะครับ มารถอันนี้ก่อนอันแรกเลย ซึ่งเสียงเท่เสียงเท่มากดู ดู เสียงรถที่เท่คันหนึ่งนะครับ ก็ ก็เป็นรถนี้เลยนะครับ ที่เสียงเท่ ดูนะ ดูนะครับ แป๊บ
ปิ๊บปิ๊บปอปอปิ๊บปิ๊บปิ๊บได้แล้ว
เนี่ย นี่นะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ปอปอ
นี้นะครับที่ตึงที่เสียงเท่นะครับ ผมจะมาลองขับขี่ เฮ้ยเสียงก็ดีอยู่
เจ็ดสิบสอง
แต่มีความช้านะครับ งั้นเสียงไม่เท่เลย งั้นมาดูอีกรถต่อไป นะครับ รถนี้นะครับ มาดูเสียงกัน เฮ้ยเสียงโคตร แผ่นนี้โคตรเก่งนะครับ แต่เสียงไม่ค่อยเท่นะครับไปดู นี่นะครับรถตำรวจ เสียงโคตร เสียงเท่จริง เสียงโคตรเท่นะครับ จริง เสียงโคตรเท่จริง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครจะชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ